どこまでも連なる怨恨、悪意、暴力。新たな戦いが幕を開けます。Arknights だいきゅう章、暴風眺望。ドクター、覚悟はいいですか？
สวัสดีครับพี่ก้อมนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ วันนี้ตั้งใจจะมาสรุปข้อมูล patch ให้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด เที่ยงคืน หรือก็คือวันที่ สิบแปด ศูนย์นาฬิกา ก็เป็น patch ของ episode เก้า นะครับ Storm Watch หลักๆก็มีด่านใหม่ ด่านใหม่ก็มีของฟาร์มใหม่นะครับ แต่ว่าเป้าหมายวันนี้โดยหลักๆก็อยากจะชี้ให้เห็นก่อนนะครับ ว่าตู้กาชาที่น้องกำลังจะเปิดกันเนี่ย ก็คือไซรักเนี่ย ควรเปิดไหม คุ้มค่าแก่การเปิดหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนจะเข้าเรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะฮะมาเรื่องที่หนึ่งนะครับ EP เก้า เข้าเนี่ยก็มีของใหม่เยอะแยะมากมาย รวมถึงลูกเล่นใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ EP เก้า เนี่ยจะเปิดให้เล่นก็ต่อเมื่อผ่าน อี พี สาม มาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าน อี พี แปด ก็ได้ แล้วก็ภาพอินโฟกราฟิกที่เห็นว่าเป็นลูกเล่นนี้แอดเทลินเป็นคนทำนะครับ ก็ค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะครับ ลองดูคร่าวๆกันก่อนก็ได้นะครับ ลูกเล่นใหม่ทั้งห้านะครับ หนึ่งก็จะมีเสาหิน แล้วก็เสาหินเนี่ยเราสามารถล้มให้มันกลายเป็นซากได้นะครับซึ่งการล้มของมันเนี่ยก็คือเราจะเอา unit ไปถล่มมันก็ได้ หรือใช้ระเบิดก็ได้นะครับ แล้วก็มันจะมี damage ธาตุแบบใหม่ จะเป็นแบบไฟนะครับ แล้วก็ที่สตูเนี่ยก็จะมีลูกเล่นหลายแบบนะ ไอ้ที่เห็นนี้ก็จะเป็นเกราะม่วงนะครับ พวกกันเวท กันอาร์ต ประเด็นที่สองนะครับ ในด่านเนี่ยมันจะมีวัตถุดิบใหม่อยู่สองชนิดนะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยมันก็จะเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะไอหลอดสีชมพูเนี่ยหาได้ที่ด่าน เก้าขีดสี่สีฟ้าเนี่ยจะหาได้ที่ด่าน เก้าขีดหก นะครับ ซึ่งนี่คงจะเป็นเหตุผลนะว่าด่าน เก้า มันเปิดหลังจากการผ่านด่าน สาม มาฮะ แล้วก็ด่าน เก้าขีดสี่ กับด่าน เก้าขีดหก คิดว่าน่าจะยังไม่ยาก น้องๆ น่าจะพอผ่านกันได้นะครับ ซึ่งเจ้าสองตัวเนี่ยมันก็จะสามารถอัปเกรดเป็นของใหญ่ได้อีกนะครับ ก็เอาไป craft กันในโรงงานอันนี้ตามปกติ แล้วก็ที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลของศัตรูตัวใหม่นะครับ ก็เป็นการ spoil แหละ น้องไม่ดูก็ได้นะ พี่ก็ยังจะไม่อ่านนะครับ ก็จะเปิดให้น้องดูแล้วกันสำหรับคนที่สนใจนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยว่าไอ้ตัวนี้ทำไมมันเก่งจัง เออวิธีจัดการมันคือยังไงนะครับ ก็ลองดูได้ อันนี้คือแอดเทลินก็ทำมาให้นะฮะส่วนที่จะเห็นนี้นะครับก็จะเป็นบอสนะครับ บอสอยู่ที่ด่าน เก้าขีดสิบเก้า โอ้โห ด่านไกลจังเลย ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ จะลองไปสู้กันก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เฮ้ย ถ้าสู้ไม่ไหว ค่อยกลับมาดูก็ได้ว่า skill มันเป็นยังไง จะได้กะจังหวะถูกนะครับ เอาละ ทีนี้เป็นเรื่องต่อไปนะครับ ส่วนนี้เป็น Challenge Mode ของด่านต่างๆนะครับ ก็มีตั้งแต่ด่าน เก้าขีดสอง จนถึงด่าน เก้าขีดสิบเก้า นะครับ ก็ อืม Challenge Mode นั่นแหละ ก็มีแปลงเงื่อนไขด้วยแอดเทลินนะฮะ ส่วนนี้ก็คือเหรียญใหม่นะครับ มีผ่านด่าน เก้าขีดสิบสอง ผ่านด่าน เก้าขีดสิบเก้า แล้วก็ผ่าน Challenge Mode ของบท เก้า ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด่าน เอช เก้าขีดหนึ่ง ถึงด่าน เก้าขีดหก นะครับ อันนี้จะมาในสัปดาห์ที่สองนะครับ ด่านยาก แล้วก็นี่คือด่านน่าสนใจในการฟาร์มนะครับ ของด่าน EP เก้า นะครับ มีที่ด่าน เก้าขีดหก เก้าขีดสิบ เก้าขีดสิบหก นะครับ แล้วก็ เก้าขีดสิบแปด นะฮะ ก็ถ้าฟาร์มกันไหวก็เชิญกันได้เต็มที่นะครับ อันนี้คือ สี่ ด่านที่น่าสนใจ ส่วนนี้เป็นโมดูลใหม่นะครับ ของ Nightingale เพิ่ม heal ข้างหน้า หนึ่ง ช่องนะครับ หนึ่ง ช่องคือ หนึ่ง จริงๆนะ หนึ่ง ช่องนะครับ รวมถึง Breeze กับ Tiulopsis ก็ได้ หนึ่ง ช่องเหมือนกันนะครับ ส่วน Performer จะได้จาก heal ปกติได้ สาม เป้า จะกลายเป็น heal ได้ สี่ เป้าพร้อมกันนะครับ แล้วก็ไฟวอตได้ หนึ่ง เอส พี ทุกครั้งที่ศัตรูไม่ตาย ส่วนแอนเดนากับแอมเบลียนเนี่ยจะ เพิ่มพลังโจมตีหากศัตรูยิ่งไกลนะครับ ได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนี้เป็นความเสียหายธาตุนะครับ ที่เราเคยเจอก็จะเป็นความเสียหายทางจิต แล้วก็ความเสียหายน้ำใช่ไหม ครั้งนี้มันก็จะมีความเสียหายที่เป็นไฟนะครับ เวลาโดนเข้าไปเนี่ยจะลด resist ยี่สิบ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็โดนความเสียหายเป็น art หนึ่งพันสองร้อย damage นะครับ ส่วนต่อไปเป็นเรื่องของกิจกรรมนะครับมีกิจกรรม login เป็น skin ของน้องพายโคนนะครับ ก็ login ทั้งหมด เจ็ด วันของรางวัลตามนี้ แล้วก็ภายในช่วงเวลานี้นะครับ จนถึงสิ้นเดือนเลย ก็เวลาเราลงด่านไหนก็ตามนะครับ ก็จะมีโอกาสได้กล่องซินิตี้เล็กๆนะครับ รวมถึงกล่องแร่ด้วย ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างน่าฟาร์มพอสมควรนะครับ แล้วก็ภายในช่วงเวลานี้นะครับ จนถึงสิ้นเดือนนั่นแหละ คือมันสองอาทิตย์นะครับ จะเปิดขาย สอง skin นะครับ มี skin ของอาร์เชนโตแล้วก็แอดเทเซียนะครับ รวมถึงเปิดขาย skin rerun ด้วยนะครับ มี skin ของน้องซูซูรัน เลออนฮาร์ด แล้วก็เอพิว แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ตู้กาชาธรรมดาตู้คู่จะมาวันที่ สิบแปด หกโมงเย็นนะครับ จะเป็นตู้คู่ระหว่างพาลัสกับโฮชิกุมะ โฮชิกุมะสามารถแลกแต้มได้นะครับ ส่วนตัวละคร ห้า ดาวที่อยู่ในตู้ก็จะมีเกรโทส วิสเปอร์เลน ส่วน ห้า ดาวที่แลกแต้มได้ก็คือเลออนฮาร์ดนะครับ คือถ้าพูดกันตามตรงแล้วตู้นี้ความน่าสนใจมันก็น้อยเมื่อเทียบกับตู้ของไซรักนะ อ่ะ มาถึงประเด็นของตู้ไซรักกันดีกว่านะครับ ตู้ไซรักไม่ใช่ตู้ limited นะครับ ระยะเวลาก็คือ สอง สัปดาห์ ตู้นี้จะมี rate ตัวละครใหม่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ROBERTA ตัวละครสี่ดาว อันนี้พี่รีวิวแยกไปแล้วนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ตัวละคร ห้า ดาวก็คือ MULBERRY ก็เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับ แล้วก็ไซรักเป็นตัวละคร หก ดาว ซึ่งก็ถือว่าเป็นตู้เดี่ยวของไซรักแก ถ้าไม่ใช้โอกาสนี้เปิดก็อาจจะได้ยากหน่อยในอนาคตนะครับ แล้วก็ที่จะเห็นต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการพรีวิวเพียงคร่าวๆเท่านั้นนะฮะ เอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะใช้โอกาสหน้าในการเจาะลึกอีกครั้งนะครับ
救援小隊 MULBERRY、待機しています。
มาดู MULBERRY ก่อนนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นสายใหม่เลยนะฮะ ถือว่าเป็นตัวฮิวความเสียหายธาตุนะครับ ดูที่ skill อัตลักษณ์กันเลยแล้วกันนะฮะ บอกว่าจะฮิวให้เพื่อนหนึ่งคน ก็คือเป็นฮิวเดี่ยวนั่นเอง แล้วก็ระยะฮิวค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถรักษาความเสียหายธาตุได้ด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ ซึ่งความเสียหายธาตุเนี่ย มันจะมีหลอด หนึ่งพัน คือถ้ามันเต็มหลอดปุ๊บเราก็จะโดนผลของธาตุนั้นนะครับ ซึ่งถ้าดูจาก Attack ของ MULBERRY แล้ว Attack ได้ประมาณสัก สี่ร้อย ได้นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ สองร้อย ซึ่งความเสียหายธาตุเอาจริงๆ ถ้ายืนเฉยๆนะครับ มันลดเองได้นะ แต่ใครคิดว่ายืนทนยืนรอไม่ไหวนะครับ น้องก็อาจจะต้องเอา MULBERRY ไป อ่ะ ต่อนะครับ skill talent บอกว่า ถ้าเราเอา MULBERRY ไปลงสนามพร้อมกับฮิวคนอื่นๆนะครับฮิวทุกคนจะได้ Attack เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ อี หนึ่ง แต่ถ้าขึ้น อี สอง จะได้อีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าทำโพเต็มจะได้เป็น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เป็นการบอกในๆ ถ้าเอาไปกับฮิวคนอื่นนะครับ ก็จะทำให้ฮิวทุกคนเลยฮิวแรง อ่ะ นี่จบนะครับ มาดู skill ในการต่อสู้นะครับ skill แรกเป็น skill แบบ auto นะครับ ใช้ เอส พี ห้า ที่เลเวลเจ็ดนะครับ ใช้ เอส พี สี่ ที่ Master หนึ่ง ใช้ เอส พี สาม ที่ Master สาม นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลานะครับ เป็น skill แบบ auto แหละ การ heal ครั้งต่อไปจะ heal และรักษาธาตุด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม แล้วก็จะ heal ให้กับเป้าหมายที่ความเสียหายธาตุสูงสุดก่อนนะครับ แล้วก็ skill นี้สามารถเก็บสะสมชาร์จได้ หนึ่งชาร์จที่เลเวลเจ็ดนะครับ ถ้าจะเก็บสองชาร์จต้อง Master หนึ่ง เป็นต้นไป ก็ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ ก็เก็บ stack ไว้ พอมีความเสียหายธาตุหรือว่าเพื่อนเลื่อนลดเนี่ย ก็จะทำการ heal ให้นะครับ คือการรักษาธาตุสามารถ heal ให้เลยนะครับ แม้เลือดจะไม่ลดก็ตาม อ่ะ ไปดู skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเป็น skill แบบกดใช้ใช้ เอส พี เจ็ดสิบสอง ที่เลเวลเจ็ด ใช้ เอช พี หกสิบหก ที่ Master สาม นะครับ เอช พี ขึ้นตามระยะเวลา สตาร์ทมาได้ เอช พี ห้าสิบ ทุกเลเวลนะครับ เป็นตัวที่ลงไปปุ๊บท่านี้แทบจะใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดใช้อยู่นาน สามสิบ วินาที เมื่อกดใช้จะลดเวลาในการ heal แต่ละรอบเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สอง เป็นต้นไป คือตอนกดใช้เนี่ยก็จะ heal เร็วนั่นแหละนะครับ ตอนที่เลเวลเจ็ดเนี่ยจะ heal เหลือ ศูนย์จุดเก้าสี่ วินาทีนะครับ จาก สองจุดแปดห้า วินาที แล้วถ้าขึ้น Master สองเนี่ยจะ heal ต่อครั้ง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ วินาทีนะครับ จะ heal ให้กับเป้าหมายที่ความเสียหายธาตุสูงสุดก่อนเสมอ แล้วเพื่อนทุกคนในระยะเนี่ยจะรับความเสียหายธาตุลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม สรุปโดยรวมนะครับ MULBERRY ก็เป็น heal เดี่ยวทุกท่าเลย แล้วก็ท่าที่สองจะ heal ได้เร็วนะครับ แต่ heal ไม่แรง แต่ท่าแรกเนี่ย heal ได้แรง แต่ว่าก็ต้องเก็บสะสมชาร์จไว้ก่อน ท่าที่สองช่วยรับความเสียหายธาตุลดลงด้วยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยความเสียหายธาตุสูงสุดของเพื่อนเนี่ยเวลากด skill มันจะให้ความสำคัญก่อนนะฮะ แต่ว่าตอน heal ปกติเนี่ย อันนี้คือดูตามเลือดเลย ในเบื้องต้นพี่ว่า heal ตัวนี้น่าจะมีความจำเป็นนะ เพราะว่าด่านธาตุหลังๆก็เริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่มีตัวอื่นทำได้นอกจากน้องอ่ะ ดังนั้นตู้นี้ก็ควรจะเปิดนะครับ อย่างน้อยก็หามาติดไว้ใน ไอ ดี สักตัว สักวันหนึ่งมันอาจจะ ถ้าไม่มีอาจจะลำบากนะครับ
私はただ人々の生きる権利を守ってあげたかっただけ。ビクトリア人であるかどうか、感染者であるかどうかは関係ない。
เอาละมาดูไซรักกันนะครับ อ่านว่าไซรักจริงๆนะครับ เป็นภาษาไอซ์แลนด์นะครับ แปลว่าต้น willow ไม่ลีลามากนะครับ มาดูความสามารถในเกมกันเลยดีกว่า เป็น vanguard สายธงนะครับ เวลาใช้งาน skill เนี่ย ก็จะลดจำนวนบล็อกตัวเองเหลือศูนย์หรือก็คือไม่บล็อกนั่นเองนะครับ skill talent หนึ่งนะครับ จะได้มาตอน อี หนึ่ง ไซรักจะมีธง ธงจะส่งผลในระยะ แปด ช่องรอบธงด้วยนะครับ ซึ่งก็คือ สามคูณสาม นั่นเองจะเพิ่มความเร็วโจมตีบวก ห้า ให้กับเพื่อนที่อยู่ในระยะนะครับ รวมถึงธงจะลดความเร็วโจมตีให้กับศัตรูเนี่ยลบห้าด้วย ที่ อี สอง นะครับ เพื่อนบวกห้า ศัตรูลบห้า เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าทำโพห้านะครับ เพื่อนได้อีกสอง ศัตรูลดสองนะครับ สูงสุดนี่ก็คือเพื่อนได้ไปบวกสิบสอง ศัตรูลดความเร็วโจมตีไปลบสิบสองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับธงและรอบธงเนี่ยก็จะมี buff อยู่ตลอดเลย เพิ่มความเร็วโจมตีให้พวกเราและลดความเร็วโจมตีของศัตรู และที่สกิลสองกับสกิลสามมันจะมีการย้ายตำแหน่งของธงนะครับ ซึ่ง buff ตัวนี้ก็จะย้ายไปด้วยนะฮะ มาดูสกิล talent สองนะครับ จะได้มาตอน Elite สอง เมื่อไซรักลงสนามนะครับ เพื่อนคนต่อไปจะลดค่าลงสนามอีก สอง เช่น คนต่อไปคือป๋าซิลเวอร์แอดป๋าซิลเวอร์แอดใช้ค่า cost ยี่สิบ ใช่ไหมครับ ถ้าลงต่อจากไซรักก็ลด สอง เหลือ สิบแปด ง่ายๆแค่นี้นะครับ ไปดูสกิลในการต่อสู้นะครับ สกิลแรกเป็นสกิลที่เพิ่มค่า ดี พี ได้มากที่สุดในเกมนะครับ หมายถึงไวและมากเนี่ย ก็ถือว่าเป็นรุ่นอัปเกรดจากอีกรุ่นหนึ่งของน้องเมอร์ทัลของรุ่นน้องเมอร์ทัลเนี่ยมันเป็นรุ่นแบบมินิแล้วกันนะ คือมันเร็วแต่มันเพิ่มน้อยกว่านะครับ แต่ถ้าแบบเกมยาวแล้วไอ้ท่านี้มันจะเพิ่มได้มากกว่า ที่ Master สามท่านี้ใช้ เอส พี ยี่สิบหก นะครับ สตาร์ทมาได้ เอส พี สิบห้า กดใช้เนี่ยก็ภายใน แปด วินาทีนั้นมันจะได้ค่า ดี พี มา สิบแปด ดี พี นะครับ แล้วก็ช่วงเวลานี้จะถือธงจะหยุดโจมตีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่บล็อก มันคือท่าเดียวกับ Elysium นะครับ ท่าแรกเอาละ อันนี้ถือว่าถ้าจะใช้งานผลิตค่า ดี พี เพียงอย่างเดียวท่านี้ก็ยังดีอยู่นะครับ มาดูสกิลที่สองนะครับ อันนี้จะไปทางอรรถประโยชน์ละ ใช้ เอส พี สามสิบสอง ที่ เลเวล เจ็ด นะครับ ยี่สิบเก้า ที่ Master สาม เอส พี ขึ้นตามระยะเวลานะครับ สตาร์ทมาได้ เอส พี สิบสอง แล้วก็ max สุดได้ สิบห้า เอส พี นะครับ กดใช้จะใช้เวลา สิบห้า วินาทีนะครับ คือช่วงนั้นจะหยุดโจมตี แล้วก็บล็อกเป็นศูนย์ แล้วค่อยๆเพิ่มค่า ดี พี ยี่สิบ นะครับ ภายในช่วงเวลาเนี้ย แล้วตอนที่กดใช้เนี่ย จะทำการมอบธงไปยังตำแหน่งที่เพื่อน เอช พี น้อยที่สุดในระยะสกิลนะครับ คนไหน เอช พี เปอร์เซ็นต์น้อยสุดเนี่ย ก็เอาธงไป ธงจะเพิ่ม Defense ให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม พร้อมกับ heal ให้ทุกๆวินาทีนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวล เจ็ด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม ตาม Attack ของไซรักให้กับเพื่อนทุกคนในระยะธงนะฮะ มาเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ มันจะมีระยะสกิลที่จะมอบธงได้เนี่ย อันนี้คือระยะรอบตัวไซรักนะครับ แล้วพอโยนธงไปอ่ะ ธงก็ยังเป็น สามคูณสาม อยู่นะฮะ แล้วธงเนี่ยจะลงที่พื้นที่นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าตัวละครตรงนั้นตายไปธงก็ยังปักอยู่นะ ธงจะปักอยู่ตรงนั้น สิบห้า วินาทีนะครับ ในระยะรอบธง สามคูณสาม เนี่ย จะเพิ่ม defense แล้วก็ heal ให้ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ห้ามลืมก็คือมันจะเพิ่มความเร็วโจมตี แล้วก็ลดความเร็วโจมตีศัตรูด้วยนะครับ ขนาดแค่ดูสกิลนี้ยังเหนื่อยเลยนะ นี่ผลิตค่า ดี พี ด้วยนะครับ อีก ยี่สิบ ภายใน สิบห้า วินาที เจาะกันไปเรื่องๆนะครับ ท่านี้ไม่ได้ผลิต ดี พี ได้เร็วเท่ากับท่าแรกนะครับ แต่ก็ต่างกันไม่มากนะครับ ท่านี้ยังผลิตได้เยอะอยู่ ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน เรื่องที่สองก็คือมันย้ายธงไปให้กับคนที่อ่อนแอที่สุดในทีมตอนนั้น แล้วก็ปักเข้าไปเพิ่ม Defense เพิ่ม Heal เพิ่ม Attack Speed ลด Attack Speed ศัตรู เอาเป็นว่าท่านี้เน้นความอยู่รอดนะครับ เอาละไปดูท่าที่สองต่อเลยนะครับ ท่าที่สองนี่เป็นท่าแบบกดใช้นะครับ ใช้ เอส พี ยี่สิบสี่ ที่ Level เจ็ด ยี่สิบ ที่ Master สาม นะครับ เอส พี ขึ้นตามระยะเวลา Start มาได้ เอส พี หก นะครับ ที่ Level เจ็ด ได้ เอส พี เจ็ด ตั้งแต่ Master หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ กดใช้อยู่นาน สิบ วินาที ท่านี้เมื่อกดใช้นะครับ จะหยุดโจมตีแล้วก็เพิ่มค่า ดี พี สิบ ทันทีนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่เป็นระยะที่จะโยนธงนะครับ ถ้าศัตรูอยู่ในระยะนี้จะโยนธงไปหาศัตรู ก็ธงไปปักที่ตีนศัตรูเลยปักนะครับ เมื่อธงตกลงมาเนี่ยจะสร้างความเสียหายเป็นกายภาพนะครับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม พร้อมกับ stun ศัตรูนะครับ สาม วินาทีที่เลเวลเจ็ด สามจุดห้า วินาทีที่ Master หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ แล้วทำให้ศัตรูติดสถานะ Slow แล้วก็ Weakening ผลของ Weakening เนี่ยจะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลเจ็ดนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Master สาม Weakening คืออะไร ก็จะรับความเสียหายมากขึ้นครับก็เมื่อกี้บอกรับความเสียหายมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มี Attack Speed ให้กับพวกเราในระยะ แล้วก็ลด Attack Speed ของศัตรูในระยะด้วย ธงก็ระยะ สามคูณสาม แล้วก็เมื่อสิ้นสุดระยะเวลา สิบ วินาทีนี้ ธงก็จะกลับไปหาไซรัก สรุปนะครับ ท่านี้จะโยนธงไปในระยะป้าง ลงมาโดน damage ก่อน ติด stun ติด stun เสร็จปุ๊บ ภายในระยะเวลานี้ก็ยัง slow อีก พร้อมกับ Weakening ทำให้ตัวนั้นนิ่ม ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างจะเยอะอรรถประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ใช้ เอส พี ไม่มาก ท่านี้จะใช้ได้ค่อนข้างถี่นะครับ จริงๆท่าสองก็ถี่เหมือนกันนะ พี่สรุปเบื้องต้นให้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จริงๆมันเป็นตัวที่ผลิตค่า ดี พี ซึ่งก็ไม่ได้แพ้น้องๆเลย แล้วก็ status มันก็ดีกว่า แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ อรรถประโยชน์มากมายมากนะครับ จะเพิ่ม Defense ก็ได้ จะ Heal ก็ได้ จะเพิ่ม Attack Speed จะลด Attack Speed ของศัตรูก็ได้ แล้วก็ท่าที่สามก็สามารถ Stun Slow Weakening แล้วก็มีการโจมตีด้วย พี่ว่าตัวนี้ยังไงก็คุ้มนะ ยังไงก็กลายเป็นตัวเก่งนะครับ เพราะว่าในหนึ่งเกมก็ควรจะมีตัวผลิตค่า ดี พี อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยอรรถประโยชน์มากมาย ก็เลือก choice ไปเลยว่าอยากได้แนวไหนนะครับ ช่วงต้นก็ผลิตค่า ดี พี ไปก่อน พอช่วงท้ายก็เปลี่ยนหน้าที่เลย ก็อาจจะไม่ต้องผลิตค่า ดี พี แล้ว แต่ว่าอาจจะกด skill ตามจังหวะที่ต้องการ วันนี้ก็เบื้องต้นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สรุปแล้วก็คือหน้าเปิด แต่ว่าตู้นี้ยังไงมันก็ไม่ใช่ limited นะครับ ก็ลองคิดกันแล้วกันว่า ได้ไปได้ไปใช้ประโยชน์จริงไหมนะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่ต้องรีบก็ได้ สักวันหนึ่งคงจะมีโอกาสได้ แต่ก็มันเป็นตู้เดี่ยวของน้องตอนนี้ ถ้าจะหาได้ง่ายที่สุดก็คงจะเป็นโอกาสนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าผ่านพ้นโอกาสไป ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมา <laughs> อีกรอบเลยนะครับ แล้วก็ถึงวันนั้น rate มันก็จะโหดกว่าปกติมากนะครับ ก็ใครจะเปิดตู้นี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกับพี่ในไลฟ์กาชาอีกครั้งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคืนนี้หรือว่าวันอื่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าคลิปนี้มันเสร็จไม่ทันก็คงจะได้เจอกันวันพรุ่งนี้ละมั้งนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าขาดตกบกพร่องหรือว่าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดไป ก็สามารถเสริมกันได้เต็มที่นะครับ สุดท้ายขออวยพรอีกรอบนะครับ ใครจะเปิดหาไซรัก ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ขอให้สนุกกับเกม Arknights แล้วเจอกับพี่ครั้งหน้านะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนะครับ วันนี้สปอนเซอร์ PowerPay บริการรับเติมเงิน ก็เป็นบริการดีๆที่สนับสนุนพี่นะครับ ใครจะเติมเกม Arknights Azur Lane Genshin Impact หรืออื่นๆนะครับ แล้วก็มองหาบริการเติมเกมที่จะ save เงินน้องได้ แล้วก็บริการดีๆที่เชื่อถือได้อะก็แนะนำ PowerPay นะครับ วันนี้ก็ขอตัวจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ
Your home is in Victoria, Victoria, once more. When the night wind calls us to the tussling fields, lost in battle, weary in your heart, I'll uphold your honor as we march to the shore, and I will see Victoria, Victoria once more. My heart will sing Victoria, Victoria once more.